สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Easy Food Good Health by Andy ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ Japanese Cheesecake ทานกันดีกว่าค่ะ เค้กเนื้อนุ่มๆนะคะ โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่งหน่อย แล้วก็ทานกับท็อปปิ้งนะคะ โดยเป็นสตรอเบอรี่สดนะคะ แช่เย็นๆ ทานแล้วชื่นใจค่ะพิมพ์ที่แอนใช้นะคะ แอนใช้เป็นพิมพ์ขนาด1ปอนด์นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากให้เค้กเขาดูแบบสูงๆขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้พิมพ์ประมาณครึ่งปอนด์นะคะ ไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ ให้เตรียมไข่ไก่นะคะ แอนใช้ไข่ไก่ทั้งหมดนะคะ 3 ฟองค่ะ แล้วก็แยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันนะคะ ใช้เป็นไข่เบอร์2ค่ะ จากนั้นนะคะก็นำครีมชีสนะคะนำออกไว้ที่อุณหภูมิห้องนะ ให้เขาเย็นตัวลงเลยนะคะ ที่อุณหภูมิห้อง จะได้คนแล้วละลายได้ง่ายนะคะ นำมาคนรองน้ำนะคะ แอนต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ครีมชีสลงไป ตามด้วยเนยนะคะ เนยก็เป็นเนยละลาย เนยจืดที่อุณหภูมิห้องค่ะ แล้วก็คนนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ มันจะร้อนๆหน่อยนะคะก็ใช้เวลาคนสักพักหนึ่งอะค่ะ เติมนมจืดลงไปได้เลยค่ะ แอนใช้เป็นนมกล่อง UHT นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ใครจะใช้เป็นนมข้นจืดก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมามันๆ อร่อยดีเหมือนกันค่ะ คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งส่วนผสมเนียนเลยนะคะพอคนจนส่วนผสมเนียนดีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะยกลงนะคะเพื่อนๆจะคนให้เนียนกว่านี้อีกก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็นำแป้ง แอนใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ ผสมกับแป้งข้าวโพดค่ะ ใส่ลงไปเพื่อให้เขานุ่มยิ่งขึ้นนะคะแอนใช้แป้งเค้กนะคะ 25 กรัม แล้วก็แป้งข้าวโพดประมาณ 10 กรัมนะคะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีค่ะ เติมกลิ่นวานิลาลงไปสักนิดนึงด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไป นะคะ จากนั้นก็นำไข่แดงที่เราแยกไว้ค่ะ แบ่งใส่ลงไปทีละฟองนะคะ แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็จะเนียนๆขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็ดูอย่าให้ ก่อนที่จะใส่ไข่แดงค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าตัวแป้งที่เราผสมกับพวกเนยแล้วก็ครีมชีส ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยบางทีไข่แดงจะสุกได้อะค่ะ ก็กะดูว่าให้อุณหภูมิที่แบบไม่ร้อนเกิน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเย็น เพราะถ้าเย็นเกินแล้วเดี๋ยวพอคนแล้วเขาก็จะไม่ค่อยเนียนนะคะ เนาะ ให้อุ่นๆหน่อย จริงๆแล้วมันจะต้องมีเทอร์โมมิเตอร์วัดนะเนาะ แต่ว่าเราก็ทำเป็น homemade อะเนาะ ก็ อาจจะไม่ต้อง แต่ถ้าใครทำขายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องแบบดูในเรื่องของอุณหภูมิ เพราะว่าต้องทำเยอะใช่ไหมคะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะคะ พอเนียนเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็นำไข่ขาวที่เราแยกไว้ค่ะ ตีให้เกิดฟองหยาบ แอนใช้ speed กลางๆ ตีให้เขาเกิดฟองหยาบก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไป ประมาณสัก2ช้อนชา ใครมี cream of tartar ก็ใส่ cream of tartar ได้เลยนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาว หรือใครจะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้เหมือนกัน จากนั้นก็ตีเปลี่ยนเป็น speed สูงสุดค่ะ ตีต่อเนื่องไปจนเขาตั้งยอดอ่อน ระหว่างตีก็ให้แบ่งใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลแอนแนะนำว่าให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายที่ป่นละเอียดนะคะ เป็นน้ำตาลทรายสำหรับทำเบเกอรี่ ใครไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายบ้านเราเนี่ยค่ะ ที่ใช้ทำกับข้าวไปบดให้ละเอียดแล้วก็มาใช้ก็ได้เหมือนกันค่ะ แอนก็ใช้เป็นน้ำตาลทราย ของลีนนะคะ ที่ใช้ทำกับข้าวแล้วแอนก็ไปบด เข้ามูลิเน็กซ์บดให้ละเอียดแล้วก็มาใช้ แบ่งใส่ประมาณ 3-4 รอบอะค่ะ แล้วก็ตี speed สูงสุดจนเขาตั้งยอดอ่อนๆเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอตั้งยอดอ่อนได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆใช้ speed ต่ำนะคะ ตีอีกสัก1นาทีค่ะ เพื่อตัดฟองอากาศออก จากนั้นก็นำมาแบ่งผสมนะคะ แอนผสมอย่างละครึ่งอะค่ะ นำมาใส่ลงไปในชามผสมครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยตะล่อมคนๆให้ส่วนผสมเข้ากัน ระวังเขานอนก้นนะคะ พยายามคนตรงก้นๆน่ะ อันนี้คือเราอาจจะคนด้วยเขาเรียกว่าเบามือ แต่ว่าไม่ต้องนานนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวเมอแรงที่เราตีนี่คลายซะก่อน เพราะเราตีแบบตั้งยอดอ่อนๆนะเนาะ นี่ค่ะ และแอนก็จะนำส่วนผสมเนี้ยไปเทใส่กลับลงไปในเมอแรงที่เราตีไว้เนาะ เพราะว่า จะได้แบบส่วนผสมจะได้เข้ากันได้ดี เข้ากันได้เร็ว ก็เร็วดีอะค่ะ วิธีนี้ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ แล้วแต่ชามผสมที่ใช้ด้วย อันนี้พอดีชามผสมไอ้ตัวใส่เมอแรงมันใหญ่กว่า ระหว่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆวอร์มเตาอบไว้ได้เลยนะคะ เตาอบที่วอร์มก็วอร์มไปสักประมาณ100แอนเริ่มที่ไฟต่ำอะค่ะในการอบนะคะ วอร์มไป 120 องศาเซลเซียสสักประมาณ 15 นาทีเลยก็ได้ค่ะ ให้เขาร้อนๆหน่อย แล้วก็เทใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์นี่แอนใช้พิมพ์ขนาด 1 ปอนด์ค่ะ แอนเกรงว่าถ้าแอนใช้พิมพ์ครึ่งปอนด์เนี่ย เดี๋ยวพอเวลาอบเตาอบแอนเครื่องเล็กไง มันก็จะแบบสูงเกิน แล้วเดี๋ยวหน้ามันจะไม่สวย มันจะไปเลอะเตา แอนก็เลยใช้พิมพ์ 1 ปอนด์นะคะ ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็กรุกระดาษไขอ่ะ ใช้กระดาษไขที่ใช้อบคุกกี้อะค่ะ รองข้างนอกเนี่ยรอบๆ เพราะว่าเขาจะได้ขึ้นได้สวยหน่อย อบไฟต่ำนะคะ 120 องศาเซลเซียส 70 นาที อบนานๆเลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอบต่ออีก 10 นาทีด้วยไฟที่เพิ่มขึ้นเป็น 150 องศาเซลเซียสนะคะ คอยเฝ้าด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า 10 นาทีหลังเนี่ย ถ้าหน้ามันเกรียมๆอ่ะ ก็แค่ไหนแค่นั้นนะคะ อย่าให้มันเกรียม อันนี้อันก็เกรียมไปนิดนึงด้วยซ้ำ จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นนะคะ อย่างน้อย 6 ชั่วโมง ช่องธรรมดาค่ะ เพื่อที่เวลานำมาตัดนี่จะได้ตัดได้ง่าย แล้วก็มีดที่นำมาตัดเนี่ย เวลาตัดให้นำไป ชุบน้ำร้อนนะคะ ลวกน้ำร้อนให้เขาร้อนๆหน่อย แล้วก็เช็ดซับให้แห้ง แล้วก็นำมาตัดก็จะทำให้ตัวเค้กอะค่ะ ชีสเค้กเนี่ยเป็นสัน แอนก็ตัดไม่ค่อยเก่งอะค่ะ ก็กำลังหัดอยู่เหมือนกัน มีดแอนไม่ค่อยคมด้วย พยายามใช้มีดที่มันบางๆอะ แล้วก็ยาวๆนะคะ ก็จะตัดแล้วเป็นสันได้ง่ายๆนะคะ จากนั้นก็โรยหน้าด้วยน้ำตาลไอซิ่ง แล้วก็นำสตรอเบอรี่ล้างนะคะ ผ่าครึ่งนะ นำมาวางลง แอนว่าทานมันก็จะมีรสหวานของ ตัวน้ำตาลไอซิ่งเนาะ อันนี้สตรอเบอรี่นี่หวานมากเลยค่ะ ไม่ถึงไม่เปรี้ยวเนาะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ไม่รู้อร่อยอะ แล้วก็มีเยอะด้วย ก็ลองทำดูนะคะ แอนว่าน่าทำทานดีค่ะ ทำไม่ยาก แช่ตู้เย็นเก็บไว้ทานนะคะ ความนุ่มอร่อยเนี่ยมันมาจากการที่เราแบบว่าอบด้วยไฟอ่อนๆ แล้วก็ใช้เวลาอบนานๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะคะ แล้วก็ตอนที่เราตีชีสเค้กกับเนยอะค่ะ เนาะ พยายามตีให้เนียนๆ แอนก็ นะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ฝากไว้เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะคะ ในการทำขนมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองทำ Japanese Cheesecake ทานดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบ หลายขั้นตอนนิดนึง แต่ก็อร่อยดีค่ะ ฝากไว้เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการทำขนมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe เข้ามานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ